สวัสดีครับผมพี่บัตรสวัสดีครับ นี่ครับแอดบัตร อัปเดตล่าสุดนะครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศหลังฝนตก แต่ฝั่งนู้นภูเขายังยังมีละอองฝนอยู่นะครับ ทางภูเขาภูเหล็กไฟนะครับ ยังมีละอองฝนนะครับ นี่ครับหลังฝนตกนะครับลุยต่อนะครับผม ช่างพงแล้วก็พี่ตั้มนะครับ เหลืออีกแค่นี้นะครับบ้านร้านของช่างพงนะครับ เนี่ยเหลือเหล็ก นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จสิ้น
โอ้ยทางแคบอยู่ตก
มองได้ทางตรงว่าตัดตรงมันนี่ครับ
ไม่ตกดอก
ตัดมันสูงไกลเพราะมันง่ายไป
ก็อัปเดตล่าสุดนะครับฝนตก นี่ครับทะเลหมอก ทะเลหมอกยังมีนะครับผม ก็เกือบร้อยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับของร้านช่างพง ก็มายังมาหินอ่อนนะครับก็ต้องเก็บ ให้ดูมุมกว้างๆนะครับจะได้มองเห็นภาพนะ นี่ครับตอนที่เป็นร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตู้แช่ ชั้นวางของนะครับข้างในก็จะเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้เก็บส่วนของห้องนอนนะครับตรงนั้นเป็นห้องน้ำ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตลาดน้อยนะครับก็จะเป็น ลำดับต่อไปนะครับที่จะรื้อเนาะ เรารอดูทีมช่างนะครับว่าจะ ยังไงต่อไป น่าจะลุยต่อนะครับหลังจากเสร็จบ้านช่างพงนะครับ แต่มันก็เปียกอยู่นะครับไฟฟ้าน่าจะใช้ไม่ได้น่าจะใช้แก๊สได้นะครับ อัปเดตนะครับอัปเดตล่าสุดที่ บ้านช่างพงนะครับแล้วก็ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ เหล็กที่รื้อออกครับก็กองไว้เดี๋ยวเอาไปเก็บบ้านนะครับ เหล็กสังกะสีนะครับด้านนี้ โอ้มะละกอดกมากเลย ล่าสุดเนาะประมาณนี้นะครับอัปเดตคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับพูดคุยทักทายกันในคอมเมนต์นะครับผม